ขอโอกาส วันนี้จะพูดถึงมีโอกาสได้ รับนิมนต์ไปช่วยดูแลสามเณรบวชภาคฤดูร้อน ก็ได้มีโอกาสพาเณร ทำกรรมฐาน เดินยืนนั่งนอนทั้งสี่อิริยาบถ แล้วก็ได้มีโอกาสได้อบรมบอกศีลเณรว่า เณรมีศีลอะไรบ้าง เบื้องต้นก็มีศีลสิบก็ได้อธิบายเป็นภาษาไทยให้ได้ฟัง แล้วก็ได้สวดเป็นภาษาบาลีให้ได้ฟัง เณรก็ได้เข้าใจศีลของตัวเองอะไรของตัวเอง แล้วก็เรื่องมารยาทเสกิยวัตรอะไรต่างๆอย่างนี้ก็ได้มีโอกาสบอกเณรไปตามอันดับอันดับอันดับว่าการที่เรามาบวชนี้คือเราไม่ได้เป็นเด็กแล้วเราไม่ได้เป็นเราไม่ได้เป็นโยมฆราวาสแล้ว เราเป็นเขาเรียกว่าอยู่ในเพศสมณะแล้ว เราจะต้องมีการสำรวมระวังการเดินการยืนการนั่งการนอน การฉันอะไรต่างๆอย่างนี้เราจะต้องฉันเป็นเวลา ก็ได้มีโอกาสอบรมเณรบอกเณรต่างๆอย่างนี้แต่ว่ามันไม่ได้เป็นสำนักของตัวเองเราไป เป็นพี่เลี้ยงเป็นไปช่วยเขานิมนต์เพราะว่า ด้วยที่รู้จักกันแล้วเขาไม่มีคนช่วยอย่างนี้เราก็ ยินดีที่จะไปช่วยอะไรต่างๆอย่างนี้ ก็เขาเรียกว่า เกื้อกูลซึ่งกันและกันอะไรและกันและกันอย่างนี้ช่วยกันอะไรต่างๆแต่ว่าเจ้าสำนักเขาอยู่แถวบนดอยบนอะไรอย่างเนี้ยเขาก็ จะไม่ค่อยเข้าใจเรื่องศีลกันสักเท่าไหร่เขาก็จะทำสืบๆตามๆกันมาก็คือ กินข้าววันละสามเวลาบ้างสี่เวลาบ้างอะไรบ้างอย่างนี้เขาจะไม่ค่อยได้อบรมเรื่องศีลกันสักเท่าไหร่ แม้เราจะอบรมบอกเรื่องศีลเณรไปอะไรไปทุกอย่างเณรก็ได้รับรู้ได้เข้าใจได้อะไรอย่างนี้ แต่พอท้ายที่สุดแล้วอย่างเนี้ยเขาก็พาเณรฉันเช้าฉันเพลฉันเย็นแล้วก็ฉันอะไรต่างๆตามเหตุปัจจัยที่โยมเข้ามาถวายอย่างนี้ แต่เราไม่ได้ไปฉันกับเขา ก็คือพูดง่ายๆแม้ว่าเราจะไปช่วยสอนสิ่งที่มันถูกต้อง แต่สถานที่นั้นมันไม่ได้เป็นสถานที่ของเราอะไรของเราอย่างนี้ เราก็คงทำหน้าที่ของเราแต่ว่าเราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงใครเขาได้ เพราะเขามีบุพกรรมร่วมกันมาเขาก็จะเชื่อฟังกันอะไรกันแล้วเขาก็จะทำตามๆกัน ส่วนเราแม้เราจะรู้เราจะบอกในสิ่งที่ถูกต้อง แต่เขาไม่ได้ทำตามเราก็ต้องอุเบกขาแต่เราก็แนะนำในส่วนที่เราควรที่จะแนะนำ คือที่นำเรื่องตรงนี้มาเล่าให้ฟังอย่างเงี้ยหัวหน้าโคเขา เดินไปในทิศทางไหนอย่างเงี้ยลูกโคที่เขาตามตามกันมาอย่างเงี้ยเขาก็จะไปในทิศทางเดียวกัน หัวหน้าโคเขาไม่ได้ศึกษาเรื่องศีลเรื่องพระวินัยอย่างเงี้ยเขาก็นุ่งเหลืองห่มเหลืองเขาก็อยู่อย่างเงี้ย เขาก็จะพาลูกโคเขาทำตามกันเพราะว่าเขาศรัทธากันแล้วเขามาบวชซึ่งกันและกัน ส่วนเราก็ได้ศึกษาก็จริงแต่เราก็เป็นเพียงแต่ผู้ไปเยือนเราก็ทำหน้าที่ของเรา แม้สิ่งที่เราสอนสิ่งที่เราพูดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เขาก็รับรู้รับฟังแต่เขาก็ไม่ได้ทำตามเขาก็ต้องไปทำตามหัวหน้าโค เราก็ต้องอุเบกขาในฐานะของเราอะไรของเราอย่างนี้ แล้วเราก็ไม่ได้ไปทำตามเขาที่เขาฉันหลังเพลหลังอะไรต่างๆหรือว่าในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอย่างนี้ หลายอย่างที่ว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ศึกษาเรื่องศีลเรื่องพระวินัยกันอย่างนี้ แม้บวชพระกันอะไรกันอย่างนี้เขาก็ไม่มีการแสดงอาบัติ แม้ไป ญัตติเขาเรียกว่าไปถอดถอนโบสถ์ใหม่แล้วก็แล้วก็ญัตติโบสถ์ใหม่อะไรใหม่ เขาก็ไม่ได้แสดงอาบัติกัน ก็คือเขาไม่ได้ใส่ไม่ได้สนใจเรื่องศีลเรื่องอะไรพวกนี้ หากเราอยู่ลักษณะอย่างเงี้ยมันก็ไม่แตกต่างกับที่เรานุ่งเหลืองห่มเหลืองแล้วเราเขาเรียกว่ามาขโมยมาขโมยคือเขาเรียกว่าเป็นโจรขโมย ไอ เป็นโจรขโมยในเครื่องแบบที่ว่ามาขโมยมาหลอกลวงชาวบ้านว่าตัวฉันเนี่ยเป็นพระตัวฉันนี่เป็นพระ แต่ว่าจริงๆเราไม่ได้ทำตัวเป็นพระอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับโจรอยู่ในเครื่องแบบมาทำให้ ศาสนาพระพุทธองค์นี้ก็คือเสื่อมถอยลง อันนี้พูดในมุมที่ว่า ลบจริงๆทุกอย่างอย่างเงี้ยมันมีกระทั่งด้านดีด้านไม่ดีแต่เราเป็นพระภิกษุสงฆ์เป็นสามเณรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องทำตามที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ที่ได้บอกไว้เราไม่ได้เป็นโยมไม่ได้เป็นฆราวาส เราจะไปทำตามฆราวาสไม่ได้ แล้วมันมีรายละเอียดอีกมากมายเต็มไปหมดเลยเรื่องไปเอาใจโยมเรื่องประจบประแจงโยมอะไรอย่างเงี้ยรายละเอียดเหล่านี้ เขาไม่ได้ศึกษาเขาไม่รู้ไม่ได้อะไรอย่างนี้ เขาก็ทำกันอยู่อย่างเป็นปกติแล้วรุ่นหลังๆเขาก็ทำตามๆกันมาอย่างเป็นปกติ แม้เราจะให้ข้อมูลที่ถูกต้องสักเท่าไหร่อย่างเงี้ย เขาก็รับฟังรับอะไรในส่วนที่ที่เราบอกสิ่งที่ถูกต้องหนักๆอย่างเงี้ยเขาก็ ให้ สามเณรอะไรต่างๆอย่างนี้ก็คือไม่ได้ทำตามแต่ว่าเราก็ได้ไปช่วยห่มผ้าให้เณร ช่วยพาเณรบิณฑบาตก็คือได้แบ่งเบางานสิ่งเหล่านี้ไปแต่ส่วนเรื่องศีลที่เราบอกเขาก็จะไม่ได้สนใจเพราะว่าตัวหัวหน้าโคเขาก็ไม่ได้สนใจ ก็คือพระพุทธองค์ได้เคยแสดงไว้ว่าก็คือถ้าหัวหน้าโคมันไปทิศทางไหนอย่างเงี้ยลูกโคมันก็จะไปทิศทางเดียวกัน ถ้าหัวหน้าโคเป็นผู้บรรทุศีลลูกโคที่มาอยู่ร่วมกันกรรมที่เขามีร่วมกันเขาก็จะไปในทางที่บรรทุศีลจะเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีมันจะไปในทิศทางเดียวกัน แต่ถ้าหัวหน้าโคนั้นเป็นผู้ที่มีศีลเป็นผู้ที่มีมรรคมีผล มีหิริโอตตัปปะลูกโคก็จะไปในทิศทางเดียวกันจะเป็นผู้ที่มีศีลจะมีหิริโอตตัปปะ แล้วถ้าหัวหน้าโคเขาถึงมรรคถึงผลอย่างนี้ลูกโคเขาก็มาเขามาด้วยความศรัทธากันท้ายที่สุดเขาก็จะพากันไปถึงมรรคถึงผลได้ สิ่งเหล่านี้พระพุทธองค์ก็ได้แสดงไว้ก็คือหัวหน้าโคไปทางไหนลูกโคก็ได้ไปทางนั้นแหละ วันนี้คำสอนพระพุทธเจ้ายังอยู่สมบูรณ์ที่พระองค์ได้ประทานไว้ในมรรคมีองค์แปด ศีลสมาธิปัญญาอย่างนี้ก็คือยังมีพระที่ตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสำนักที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในประเทศไทยนี้ก็ยังมีอยู่มากมายไม่ได้มีอยู่น้อย กรรมนั่นแหละมันจะจัดสรรเราไปตามเหตุปัจจัยเราจะไปยินดีแล้วก็พอใจในสิ่งต่างๆที่เจ้าสำนักนั้นมีมีมันกรรมที่มันเคยมีร่วมกันอะไรกันมาอย่างนี้ สำหรับท่านที่ตั้งใจปฏิบัติเพื่อจะหลุดจะพ้นอย่างเงี้ยพระพุทธองค์ได้แสดงไว้ก็คือ พระโสดาบันเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิเล็กน้อยปัญญาเล็กน้อย พระสกทาคามีนี่จะมีศีลสมบูรณ์สมาธิปานกลางปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีนี่จะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์นี่จะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาสมบูรณ์ ถ้าหากขาดองค์ประกอบอย่างเงี้ยมรรคผลมันจะไม่เกิดแต่ถ้าเราจะเกิดมรรคเกิดผลเราต้องมาเดินอยู่ในทางมรรคมีองค์แปดศีลสมาธิปัญญาที่พระองค์ได้ประทานไว้อย่างนี้ ก็ยังมีพระที่ตั้งใจเดินปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธองค์นี้คือหลุดพ้นมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็ที่สุด จะเป็นโยมตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางก็มีมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสายคำตัดของพระพุทธเจ้าก็คือหนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นตัดอย่างไรก็จะเป็นอย่างนั้น ให้เรามาพิจารณาศีลเราอยู่ทุกๆวันหาสำนักที่มีข้อวัดปฏิบัติที่ถูกต้องอย่างนี้ เรามาพิจารณาศีลเราอยู่ทุกๆวันว่าวันนี้เรารักษาศีลอะไรเราได้ไปพลั้งเผลอสิ่งทำสิ่งไหนผิดพลาดเราก็จะสำรวมระวังต่อไป แล้วเราก็จะเฝ้าสำรวมดูมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมกรรมบทสิบในใจเราอย่างนี้มันได้ไปเพ่งโทษใครหรือเปล่าเราจะสำรวมระวังต่อไป เราพิจารณาวนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ยทุกๆวันทุกๆวันต่อไปศีลมันจะสมบูรณ์กรรมบทสิบก็จะสมบูรณ์ แล้วเราเจริญสติควบคู่กันไปอยู่ในระหว่างวันเราจะเดินอยู่จะยืนอยู่จะนั่งอยู่จะนอนอยู่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเข้าห้องน้ำเก็บกวาดใบไม้อาบน้ำ ทำทุกอย่างอย่างนี้เรารู้สึกตัวอย่างไม่ว่าอะไร เราทำสลับหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยต่อต่อไปศีลมันจะสมบูรณ์กรรมบทสิบก็จะสมบูรณ์ สติมันก็จะสมบูรณ์มันจะกลายเป็นมหาสติขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวทุกอย่างมันจะรู้เนื้อรู้ตัวโดยอัตโนมัติมันจะเป็นมหาสติ แล้วศีลเราก็จะสมบูรณ์เมื่อองค์ประกอบมันพร้อมอย่างเงี้ยจิตดวงนี้มันจะผ่องใสมันจะรู้เห็นโลกตามความเป็นจริง มันจะไม่มีนิวรณ์มันจะรู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยกำลังศีลสติสมาธิปัญญา ที่พระองค์ได้แสดงไว้ว่าก็คือการเกิดนี่มันเป็นทุกข์การพลัดพรากจากของที่รักก็เป็นทุกข์จากที่เศร้าโศกเสียใจมันก็เป็นทุกข์ของที่มันไม่สามารถบังคับบัญชาอยู่ได้มันก็เป็นทุกข์ มันเป็นอนัตตามันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่สัตว์บุคคลเราเขา มันเป็นเพียงแต่ธาตุธรรมชาติที่มันมาประชุมรวมกัน เราจะรู้เห็นมันตามความเป็นจริงด้วยกำลังศีลสติสมาธิปัญญาอย่างนี้ จิตดวงนี้มันจะค่อยๆถูกถอดถอนอุปทานขันธ์ห้าที่มันมายึดมั่นถือมั่นมันมาหลงว่าเป็นสัตว์บุคคลเราเขาอย่างนี้มันจะค่อยๆรู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยกำลังศีลสติสมาธิปัญญา เมื่อมันเพาะบ่มแก่กล้ามันจะค่อยๆวางไปตามอันดับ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 ทำเหมือนเดิมทุกอย่างพิจารณาเหมือนเดิมทุกอย่างเจริญสติเหมือนเดิมทุกอย่าง ทำสมาธิดูอานาปานสติทุกอย่างเหมือนเดิมทำวนไปวนมาอย่างไม่ว่าอะไรเมื่อเราทำเหตุถูกผลมันย่อมถูกเมื่อกำลังศีลสติสมาธิปัญญามันเพียงพอถึงที่สุดอย่างเนี้ยมันจะค่อยๆวางค่อยๆเบาค่อยๆวางค่อยๆเบาเมื่อมันวางเบาถึงที่สุดมันจะมีญาณอย่างรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มันจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่มันจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้ามันจะแจ่มแจ้งในอวิชชามันจะรู้เห็นโลกนี้ตามความเป็นจริงว่ามันไม่ได้เป็นสัตว์บุคคลเราเขามันเป็นเพียงแต่ธาตุธรรมชาติที่มันมาอาศัยกันเกิดขึ้นเท่านั้น สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดามีความตั้งอยู่เป็นธรรมดามีความดับไปเป็นธรรมดา จะหยาบก็ดีละเอียดก็ดีปราณีตก็ดี มันไม่ใช่เราไม่ใช่เขาไม่ได้เป็นนั่นไม่ได้เป็นนี่ มันจะรู้เห็นตามความเป็นจริงคำตัดของพระพุทธเจ้าก็คือหนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคตแล้วไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลาให้เราน้อมมาปฏิบัติเราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเองไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ